นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Investment Minute นาทีลงทุนมาเจอกับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 12 มีนาคม 2564 ครับ ผมสุทธิวัฒน์และคุณธัญมัยครับ
ก่อนไปถึงเรื่องของการลงทุนนะคะวันนี้ข่าวใหญ่ก็คือการเลื่อนฉีดวัคซีนของท่านนายกและก็ครม.ทั้งคณะนะคะกระทรวงสาธารณสุขเพิ่งแถลงจบไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย 2-3 นาทีที่ผ่านมานี่เองเราก็ฟังไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาสรุปให้คุณผู้ชมฟังก่อนด้วยเลยนะคะในช่วงแรกค่ะ
ครับ ใช่ครับ ผู้สื่อข่าวของเราคุณสิริธร พัตรกูลชัยอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับไปติดตามบรรยากาศพร้อมกันครับเชิญคุณสิริธรครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสองคนค่ะ ก็เมื่อสักครู่นะคะ ได้มีการแถลงข่าวจบไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดนะคะ ซึ่งวันนี้เดิมทีนะคะท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีนะคะ ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ก็จะมีการฉีดวัคซีนที่สถาบันบำราศนราดูรแต่หลังจากที่ว่าที่ทางยุโรปนะคะ ที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ มีปัญหาเรื่องของวัคซีนที่มีการฉีดไปและมีปัญหาลิ่มเลือดนะคะทำให้เช้านี้ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยา แล้วก็คณะผู้บริหารจัดการวัคซีนของไทยนะคะ ที่มีคุณหมอปิยะสกล สกลสัตยธรนะคะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่ครั้งนี้นะคะ มานั่งเป็นตำแหน่งนะคะ ที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์และแผนงานบริหารจัดการการให้วัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 เนี่ยนะคะ พร้อมคุณหมอยงผู้วรวรรณนะคะ ก็มาแถลงข่าวนะคะ รวมถึงนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเหมือนกันเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญทุกสาขามาระบุตรงกันว่ายังไงก็คือขอให้ชะลอเรื่องการฉีดวัคซีนออกไปก่อนนะคะ คาดว่าจะชะลอไปสักประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ เพื่อรอให้ทางยุโรปเนี่ยมีการสรุปอย่างชัดเจนถึงสาเหตุที่แน่ชัดของอาการลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นว่าเกี่ยวข้องหรือไม่นะคะ โดยเบื้องต้นเนี่ยนะคะ เนื่องจากวัคซีนล็อตนี้นะคะ ที่ได้เกิดปัญหาในยุโรปเนี่ยคือทางแอสตราเซเนกาเนี่ยได้มีการกระจายวัคซีนไปใน 17 ประเทศ ซึ่งใน 17 ประเทศเนี่ยแน่นอนไม่เกี่ยวข้องกับไทย แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยสูงสุดเนี่ยในเมื่อเขามีการท้วงติงในเรื่องนี้เราในฐานะที่มีวัคซีนเหมือนกันก็ชะลอไปก่อน แล้วเขาเกิดตรวจสอบชัดเจนว่าไม่เกี่ยวข้องเนี่ย เราก็สามารถใช้วัคซีนนี้ได้นี่คือเพื่อเป็นการการันตีเบื้องต้นในเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าวัคซีนนี้มันเป็นมาตรฐานเดียวกัน แต่แน่นอนเราได้นำมาจากวัคที่ประเทศยุโรปนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับ 17 ประเทศนี้ที่เขามีปัญหากัน แต่ก็เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าการที่มีปัญหาเรื่องของวัคซีนเนี่ยเป็นมาตรฐานของทั่วโลกอยู่แล้ว ที่เขาต้องชะลอกันในเรื่องของการรอสอบสวนข้อเท็จจริงให้ชัดเจนค่ะ โดยล็อตการผลิตที่เรียกว่ามีปัญหาเนี่ยนะคะก็คือ ADB 5300 นะคะ โดย AstraZeneca เนี่ยมีการกระจายฉีดวัคซีนไปทั่วโลกในประมาณ 34 ล้านโดสแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็รอไปก่อน แล้วก็ถ้าสมมติว่ารอว่าปลอดภัยแน่นอน หรือว่าไม่เกี่ยวข้องก็ฉีด แต่ขณะเดียวกันนะตอนนี้ เรายังมีวัคซีนจากซิโนแวคอีกประมาณ 1,800,000 โดสเนี่ยฉีดอยู่นะคะก็
ค่ะ
สบายใจได้ค่ะ
ก็คือไม่ได้ประกาศหยุดระงับใช้แต่ว่าเป็นการขอให้มีการสอบสวนสาเหตุที่แน่ชัดก่อน นะฮะ
ใช่ค่ะรอทางการของยุโรปเนี่ยเป็นการชี้แจงนะคะเพราะว่ามันเป็นล็อตการผลิตในของรุ่นยุโรปนะคะใน
โอ้ฮะ
17 ประเทศมันไม่เกี่ยวข้องกับล็อตของไทยอยู่แล้วนะคะเพราะว่าของไทยเนี่ยไม่ได้นำมาจากยุโรปนะคะ
อืม อ๋อ ค่ะเพราะเมื่อกี้ฟังจากคุณหมอก็คือยังไม่พบเคสในเอเชียเหมือนกันใช่ไหมคะที่เขากระจายมา
อืม
ใช่ค่ะไม่พบค่ะเพราะการหลอดเลือดลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยคือจะพบในคนยุโรปมากกว่าคนไทยนะคะคนเอเชียยังไม่ค่อยได้พบนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของปัญหาเรื่องของล็อตรุ่นของการผลิตเนี่ยตามปกติแล้วของวัคซีนเนี่ยเขาก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วธรรมดาถ้าเกิดเขาเกิดปัญหาขึ้นเพราะวัคซีนเนี่ยคือต้องการฉีดให้ความปลอดภัยสูงสุดจำเป็นจะต้องมีการชะลอ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
นะคะ
ส่วนซีโนแวคก็เดินหน้าฉีดต่อไปในไทยด้วย
ซิโนแวคยังปกติค่ะเพราะว่ามา
ค่ะ
200,000 โดสค่ะ
ครับครับเอ๊ะภาวะอาการลิ่มเลือดเนี่ยมันเป็นผลข้างเคียงมันเป็นอาการแพ้หรืออะไรครับ
ทายาเรียบร้อย
คุณสิริธรฮะ
ค่ะ ผลข้างเคียงหรืออาการที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะอันนี้นะคะเป็นทางยุโรปนะคะมันไม่เป็นเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ว่าเขากำลังสอบสวนอยู่
ฮะ
อืม
มัน
ฮะฮะ
ยังไม่สรุปสาเหตุที่ชัดเจนค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับคุณสิริธรครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ข้อมูลก็ประมาณนี้เพราะเมื่อกี้ฟังจากคุณหมอกระทรวงสาธารณสุขก็แถลงได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่าข้อมูลให้ได้ไม่มากกว่านี้แล้วแหละอยู่ในช่วงของการสอบสวนอยู่นะคะ
ฮะ รออีกสักประมาณ2สัปดาห์ดูว่าจะมีการกลับมาฉีดในบ้านเราหรือไม่อย่างไรนะครับเอาไปดูกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะฮะก่อนที่จะไปติดตามข่าวในสหรัฐเนี่ยนะครับโดยเฉพาะฟากฝั่งของนิวยอร์ก
ค่ะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันละกันนะคะเรื่องของวัคซีนนะคะ
เรื่องของ EMA คือจุดเริ่มต้นคุณผู้ชมมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ข่าวที่ทาง
ค่ะ
EMA หรือว่าสำนักงานยาแห่งยุโรปเนี่ยนะครับมีรายงานออกมาว่ามีคนที่มีอาการลิ่มเลือดอุดตัน 22 รายจากจำนวนที่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกา ทั้งหมดราว 3 ล้านรายณวันที่ 9 มีนาคมนะครับแต่ล่าสุดสำนักงานยาแห่งยุโรปหรือว่า EMA เนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานควบคุมทางด้านการแพทย์ของสหภาพยุโรปก็ออกมายืนยันว่าไม่มีตัวบ่งชี้ใดๆวัคซีนต้านโควิด -19 ของทั้งออกฟอร์ดและแอสตราเซเนกาจะมีส่วนเชื่อมโยงกับการเพิ่มขึ้นของความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันนะครับ
ค่ะ
จำนวนผู้ที่พบปัญหาลิ่มเลือดอุดตันในกลุ่มที่ได้รับวัคซีนก็ไม่ได้สูงกว่าปัญหาที่พบในกลุ่มประชากรทั่วไปด้วยและไม่มีรายงานอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาเมื่อวานนี้ที่เป็นข่าวใหญ่ก็คือเดนมาร์กเขาระงับไว้ก่อนระงับในที่นี้คือระงับชั่วคราวนะเพื่อที่จะไปสอบสวนเรื่องของการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยนะครับขอรอตรวจสอบก่อนนอกจากเดนมาร์กแล้วยังมีอีกหลายชาติในยุโรปเลยแล้วก็ออสเตรเลียด้วยนะฮะที่ขอเวลาในการตรวจสอบอย่างเดนมาร์กขอตรวจสอบเนี่ย14
อืม ค่ะ
วันด้วยกันนะฮะบ้านเราวันนี้
ค่ะ
action ทันทีเลยเพราะ
อืม
นายกครม.จะฉีดเช้าวันนี้สุดท้ายก็มีการตัดสินใจ
ค่ะ
เลื่อนเอาตอนเช้าเลยนะ
ใช่
ฮะ
กำหนดการ 9 โมงนิดๆเนี่ยนะคะ 8 โมงครึ่งก็แถลงเลื่อนแล้วนะคะแต่ทีนี้มาดูภาพของการลงทุนบ้างตลาดหุ้นดูทั่วโลกเลยนะคะไม่ได้มีใครที่ได้รับผลกระทบจากข่าวนี้นะเรื่องของวัคซีนใช่ค่ะ
ครับ เอาณเช้านี้นะณเช้านี้นะฮะ
เอเชียก็ไม่ได้พูดถึงข่าวนี้นะคะที่ปรับตัวบวกบ้างแดงบ้างนะคะในหลายตลาดไปดูหุ้นสหรัฐน่าสนใจมากเมื่อคืนนี้ยังคงทำนิวไฮค่ะสำหรับตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะปิดพุ่งขึ้นทำนิวไฮติดต่อกันเป็นวันที่
ฮะ ครับ
2 แล้วก็คือ S&P 500 กับดาวโจนส์ทุบสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะเพราะว่าคลายความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อพร้อมได้แรงหนุนจากผู้เข้ารับสวัสดิการว่างงานเนี่ยลดลงนะคะและคาดหมายว่าร่างกฎหมายกระตุ้นเศรษฐกิจและเยียวยาผลกระทบโควิด -19 ที่โจไบเดนลงนามเรียบร้อยเนี่ยจะช่วยทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งค่ะลงนามไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้ตามเวลาสหรัฐก็คือวันที่ 11 มีนาคมหลังจากร่างกฎหมายได้ผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาสหรัฐค่ะจะมีผลบังคับใช้เป็นกฎหมายก่อนวันที่ 14 มีนาคมนี้ก็พอดีเป๊ะเลยกับที่มาตรการช่วยเหลือผู้ว่างงานในปัจจุบันจะหมดอายุลง
ครับ
อีกปัจจัยหนุนหนึ่งก็คือข้อมูลแรงงานที่สดใสนะคะกระทรวงแรงงานสหรัฐระบุตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ยลดลงสู่ระดับ 712,000 รายในสัปดาห์ที่แล้วต่ำสุดตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดด้วยค่ะ
ครับแล้วฝ้าของ S&P 500 เองเนี่ยนะฮะ8ใน 11 กลุ่มหุ้น 8 ใน 11 กลุ่มนี้ปรับตัวขึ้นได้นะครับอย่างเช่นโมเดอร์นาบวกมาถึง
ค่ะ
8.26% นะครับหลังจากมีรายงานว่าโมเดอร์นาและไฟเซอร์เตรียมส่งมอบวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับสวิตเซอร์แลนด์อีก 1 ล้านโดสภายในเดือนนี้นะครับแต่ว่าหุ้นของกลุ่มธนาคารเองนะฮะก็มีการปรับตัวลดลงหลังจาก
ค่ะ
bond yield 10 ปีของสหรัฐร่วงลงสู่ระดับต่ำกว่า 1.5% เมื่อคืนนี้นะครับแล้วสิ่งที่ต้องจับตาวันที่ 16 week หน้าตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารไปเนี่ยนะฮะ การประชุมของ FOMC
ค่ะ
การประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยต้องจับตาว่าจะมีความเห็นเกี่ยวกับแนวโน้มการดีดตัวของเงินเฟ้อที่เป็นผลจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
รอจับตาหลังจากนี้นะครับไปต่อกันที่ตลาดหุ้นยุโรปกันเลยนะครับตลาดหุ้นยุโรปปรับตัว บวกขึ้นมาได้ครับคุณผู้ชมดูฟุตซี่100นะครับบวกมาถึง 11.36 จุดนะครับ DAX ของเยอรมนีบวกขึ้นมาได้ 29.14 จุดแล้วก็ CAC 40 ของฝรั่งเศสบวกได้ 43.21 จุดด้วยกันนะครับดูโดยภาพรวมแล้วยุโรปเองตลาดหุ้นก็แตะระดับสูงสุดในรอบปีเลยนะฮะปรับตัวขึ้นเป็นวันที่ 4 ติดต่อกันแล้วนะครับแรงหนุนจากเงินเฟ้อที่มีระดับต่ำแล้วก็จากการที่สภาคองเกรสของสหรัฐอนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่สุดเป็นประวัติการณ์ขานรับกับ ECB ที่บอกว่าจะผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อ
ค่ะ
โดยใช้โครงการ PEPP เนี่ยนะครับก็คือไปเข้าซื้อพันธบัตรเพื่อสกัดการปรับตัวขึ้นของต้นทุน การกู้ยืมทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็นการอัดฉีดเงินครั้งใหญ่ต่อเนื่องไปสำหรับยุโรปนะครับ
ค่ะ ส่วนราคาน้ำมันนะคะ เตือนคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าเติมเต็มถังกันก่อนค่ะ
ครับ
มาแรงอีกแล้วนะคะ ราคาน้ำมันทั่วโลกค่ะ ไปดู WTI ค่ะ เพิ่มขึ้นมา 2.5% นะคะ หรือว่า1เหรียญ58 เซนต์ต่อบาร์เรล เบรนท์นะคะ พุ่งขึ้นมา 2.6% นะคะ1เหรียญ73 เซนต์ต่อบาร์เรล ปิดสูงสุดตั้งแต่ 28 มีนาปี 2562 เลยค่ะ
ครับ
ที่ขึ้นขยับแรงขนาดนี้เพราะว่านักลงทุนมีความหวังว่าเศรษฐกิจจะกลับมาฟื้นตัวได้เร็วนะคะ ความต้องการใช้น้ำมันจะเพิ่มขึ้น รับกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ออกมาค่ะ แล้วก็มีตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนะคะ ลดลงค่ะ นอกจากนี้ราคาน้ำมันยังได้แรงหนุนจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง แต่ระดับต่ำสุดในรอบสัปดาห์เมื่อเทียบกับ 6 สกุลเงินในตะกร้าเงินนะคะ ราคาน้ำมันไทยก็วันสองวันนี้แหละมีลุ้นว่าจะขยับขึ้นอีกรอบค่ะ
ส่วนทองคำกันบ้างนะครับทองคำดูตลาดนิวยอร์กปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 3 แล้วครับคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้นะฮะโคเม็กซ์เอง เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยประมาณ 80 เซนต์ด้วยกันนะครับ 1,722.60 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ณระดับนี้นะฮะก็เป็นผลพวงจากการชะลอตัวลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็การอ่อนค่าของเงินดอลลาร์นะครับซึ่งถือเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำบวกขึ้นมาได้นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเทียบกับค่าเงินแล้วคุณผู้ชมไปดูทองไทยเนี่ยณระดับที่บาท30
ค่ะ
บาท 61 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ทองไทยปรากฏลงไป200 บาทครับคุณผู้ชมมาดูทองคำในประเทศกันครับทองคำแท่งขายออกที่บาทละ 24,950 บาทนะครับส่วนทองรูปพรรณขายออกที่บาทละ 25,450 บาทด้วยกันครับทีนี้มาดูค่าเงินบาทกันนะฮะเงินบาทอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปถ้าเช้านี้ดูนะทรงตัวนะครับอยู่ที่30 บาท 55 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ
ค่ะ ปัจจัยบวกลบกันต่อค่ะ วันนี้นะคะ ฝั่งปัจจัยบวกนะคะ ก็น่าจะบวกได้เยอะกว่าลบแหละ เพราะว่าหุ้นสหรัฐนะคะทำนิวไฮได้นะคะ
ครับ
ทั้ง S&P 500 แล้วก็ดาวโจนส์ค่ะ น้ำมันดิบปิดพุ่งแรงด้วยค่ะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของไทยเราเองก็ปรับขึ้นครั้งแรกในรอบ 3 เดือนในเดือนกุมภาพันธ์นะคะทางญี่ปุ่นนะคะ สถาบันจัดอันดับเครดิตของเขายังคงอันดับความน่าเชื่อถือของไทยที่ A ลบค่ะแต่ปัจจัยลบก็คือปัญหาการเมืองของไทย ศาลรัฐธรรมนูญชี้แจงรัฐสภาว่ามีอำนาจ ว่ารัฐสภาเนี่ยมีอำนาจแก้รัฐธรรมนูญนะคะ แต่ต้องทำประชามติ2รอบ ก็ไม่แน่อาจจะเห็นความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ แล้วไม่แน่ใจว่าวันนี้เช้านี้จะเป็นข่าวปัจจัยลบที่เข้ามาเติมฝั่งบ้านเราด้วยหรือเปล่ากรณีการเลื่อนฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาไม่แน่ใจว่าจะมีผลทางจิตวิทยาหรือเปล่านะครับรวมทั้งอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของกัญชากัญชงที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาให้มีการตรวจสอบแล้วนะว่าปั่นหุ้นหรือเปล่านะในบรรดาบริษัทจดทะเบียนที่ให้ข้อมูลเหล่านี้นะครับภาพรวมของตลาดหลักทรัพย์เมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
2.08 จุดด้วยการมูลค่าการซื้อขายก็แสนกว่าล้านนะครับคุณผู้ชมทีนี้ทิศทางของวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับทางคุณณัฐพลคำถาเครือผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.หยวนต้าประเทศไทย อยู่ในสายกับเราแล้วนะฮะคุณณัฐพลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ถามก่อนนะคะเอาข่าวเมื่อเช้านี้เลยค่ะ
ครับ
นายกเลื่อนฉีดวัคซีน คิดว่าจะมีผลอะไรกับการลงทุนไหมคะ
คือถ้าเกิดว่าจะมีผลเนี่ยอาจจะมีผล ในเชิง sentiment กับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับแต่ผมอยากให้มองภาพอย่างนี้นะครับว่าการเลื่อนเนี่ยไม่ได้เลิกนะ
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ กระบวนการในการทดสอบวัคซีนเนี่ยก็เคย delay มาอยู่แล้วเราก็เลยเห็นว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยก็ประกาศผลเนี่ยค่อนข้างที่จะช้ากว่าไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นานะครับ
ค่ะ
ผมมองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเลื่อนไปก่อนเพื่อรอความชัดเจนเนี่ย เอาให้ชัวร์
ค่ะ
ช้าหน่อยเนี่ยไม่เป็นไรนะครับถามว่าทำไมไม่เป็นไรก็คือแผนในเรื่องของการท่องเที่ยวของเราเนี่ยคือผมว่าการท่องเที่ยวในประเทศสำหรับคนไทยด้วยกันเนี่ยตอนนี้กลับมาคึกคักอีกรอบแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับต่อให้ไม่มีวัคซีนเนี่ยเราป้องกันตัวได้ดีนะครับเพราะฉะนั้น ก็สถานการณ์เนี่ยมันคงไม่ได้ทำให้แบบการท่องเที่ยวต้องฟุบลงไปนะครับ
อืม
สถานการณ์โควิดเองอะไรก็ดีขึ้นเรื่อยๆอากาศก็ร้อนแล้วนะครับการแพร่ระบาดก็คงจะยากหน่อยแต่ว่า
ค่ะ
อยากให้มองภาพจริงๆว่าเราหวังเนี่ยคือเราหวังนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเข้ามาในช่วงไหนนะครับเขาคงไม่มาในช่วงไตรมาส 2ไตรมาส 3นะครับเขาเองเนี่ยต่อให้ฉีดนะครับเขาก็ออกมายากนะครับ มาแล้วเนี่ยก็มันไม่ใช่ high season ด้วยเที่ยวอาจจะไม่ได้สนุกมากก็รอในช่วงไตรมาส 4ผมว่าถ้าเกิดเราดูในแง่ของการเร่งฉีดนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปหรืออเมริกาเนี่ย เขาฉีดกันได้เร็วมากอย่างอเมริกาตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบ 30% แล้วนะครับของคนที่จะฉีดทั้งหมดเนี่ยเขาแล้วประเทศใหญ่ด้วยฉีด 30% ที่ผมถือว่าเร็วมากนะครับในฝั่งยุโรปก็ประมาณสัก 10% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอังกฤษก็ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ย วัคซีนเจ้าดังๆเนี่ยเดี๋ยวก็เหลือนะครับถ้าเกิดว่าเราดูไทม์ไลน์เนี่ยคือของสหรัฐเองภายในเดือนประมาณสักมิถุนาเนี่ยเขาต้องฉีดให้ครบตามเป้าของเขานะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยผมว่า
อืม ค่ะ
อาจจะมีเรื่องของโดสที่2ที่จะต้องใช้ตามมาแต่ว่ากำลังการผลิตมันเพิ่มขึ้นเนี่ยแล้วภาคเอกชนก็นำเข้ามาได้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรายังมีคำถามอยู่ว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ยเราก็มียี่ห้ออื่นนะครับหรือว่าทางซีโนแวคนะครับทางรัฐมนตรีหลายท่านก็ฉีดใช่ก็ฉีดไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้ผมอยากให้มองเป็นกลางนิดนึงก็คือว่าด้วยความที่รัฐมนตรีของเราเนี่ยอายุก็ไม่ได้น้อยนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
ครับ
ซึ่งในแง่ของวัคซีนเนี่ยถ้าเกิดอายุเยอะเนี่ยเขาไม่ได้รับรองผลไปขนาดนั้นอย่างเช่นเกิน60เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแบบการรับรองผลเหมือนอายุน้อยกว่า60นะครับผมก็เลยมองว่าเอาให้ชัวร์ก่อนนะครับถามว่ากลุ่มท่องเที่ยวที่ขึ้นมาเยอะจะโดนกระทบเชิง
อ๋อ
sentiment ไหมคือต่อให้ไม่มีเรื่องนี้วันนี้ก็ไม่ใช่กลุ่มเด่นอยู่แล้วนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยยิวเขาปรับตัวลงหุ้นที่ขึ้นเยอะคือ
ครับ
NASDAQ
อือฮึ
นะครับวันนี้หุ้นที่เด่นเนี่ยก็จะกลับไปเป็นแบบโรงไฟฟ้านะครับหรือว่าพวกแบบ
อืม
สื่อสารนะครับอะไรที่มันเกี่ยวกับ
อืม
EV หรือแบตเตอรี่คือหรือว่าเป็นกลุ่มพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะครับเพราะว่า NASDAQ เนี่ยเขาเด่นกว่าแล้วบ้านเราช่วงหลังก็จะเล่นตามตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ
อ๋อ ค่ะ อือหือ
ก็ผมเลยเชื่อว่าถ้าเกิดกระทบเนี่ยก็เชิง sentiment ระยะสั้นเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ได้ทำให้ปัจจัยพื้นฐานหรือว่าความคาดหวังในการที่จะกลับไปท่องเที่ยวกันการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
ค่ะค่ะ อืม
มันสะดุดหยุดลงนะฮะก็แค่แบบ sentiment ระยะสั้นนะครับ
ค่ะค่ะอ่ะ ได้เข้าใจค่ะงั้นอีกประเด็นหนึ่งนะคะอันนี้น่าจะมีผลต่อตลาดหุ้นมากหุ้นกัญชงกัญชาเท่าไหร่ทั้งหลายล่าสุดเจ้าใหญ่
ครับ
CPF ก็ประกาศเข้ามาธุรกิจนี้เช่นเดียวกันแต่ตลาดดูเหมือนจะเบรกนิดหน่อยเป็นยังไงคะประเด็นนี้
คืออย่างนี้ครับผมมองว่าจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ค่ะ
ที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยออกมา ให้ความเห็นว่าควรจะชี้แจงข้อมูลความคืบหน้าด้วยซึ่งผมว่าดีนะครับมันจะได้แบบหนึ่งก็คือไม่มีการไปเล่นกับกระแสมากด้วยคือถ้าเกิดว่าคุณบอกจะทำเนี่ยคุณต้องทำจริงซึ่งเท่าที่ผมเห็นบริษัทจดทะเบียนหลายๆแห่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เวลาเขาให้ข้อมูลเนี่ย เขาให้ข้อมูลมาเขาก็มีการชี้แจงแบบค่อนข้างชัดเลย
อืม
นะครับทั้งผ่าน ในแง่ของ ข้อมูลที่แจ้งตลาดหลักทรัพย์นะครับว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอน MOU หรือว่าขั้นตอนในการที่จะแบบไปขอใบอนุญาตหรืออะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นที่เราไปลือกันเองไป
อือหือ
เล่นกันเองไปคาดหวังกันเองอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่ง อยากให้แบ่งข้อมูลไป2ชุดคนที่ทำจริงอ่ะเขาชี้แจงชัดเจนอยู่แล้วอันนี้อันที่หนึ่งผมว่าเลยผมเลยมองไม่ได้แบบมีผลกระทบมากนะกับ2ก็คือว่าราคาหุ้นนะตอนนี้หลายๆตัวอย่างกลุ่มเครื่องดื่มที่เล่นกันขึ้นมานะครับก็
อืม ค่ะ
ยังไม่เกินราคาเหมาะสมที่นักวิเคราะห์ให้กันไว้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
แม้ว่าจะมีความคาดหวังแต่ว่าพอราคายังไม่เกินราคาเหมาะสมซึ่งยังไม่รวมธุรกิจใหม่กัญชงกัญชาเนี่ย
อืม
ก็แปลว่า เนี่ยยังไม่ได้คาดหวังเรื่องนี้มากเกินไปนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ผมเลยมองว่าอาจจะเป็น sentiment แต่ว่าหุ้นกลุ่มนี้นะครับถ้าเกิดว่าปรับขาลงมาน่าสนไหมน่าสนสำหรับคนที่ทำจริงนะครับถ้าคนที่ทำจริงเนี่ยเราชอบอยู่2ตัวหลักๆคือตัวใหญ่ไปเลยฮะCBG กับ ICHI นะครับ
ครับ
อันนี้เขาทำแน่สำหรับเครื่องดื่มนะครับ
อ๋อ
ฮะ
จริงๆ CPF เนี่ยผมว่าถ้าเกิดพูดมาขนาดนี้แล้วดูเราต้องดูความน่าจะเป็นด้วยนะครับว่าเขาทำได้มากได้น้อยเนี่ยคือเขามีฟาร์มอยู่ทั่วประเทศมีพื้นที่ทั่วประเทศเนี่ยผมคิดว่าก็มีความเป็นไปได้อยู่แล้วเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เออ นั่นน่ะสิ
ครับครับคุณณัฐพลสุดท้ายฮะกรอบวันนี้เราให้ไว้เท่าไหร่ครับรวมทั้งหุ้นแนะนำด้วยครับเชิญเลยครับ
ใช่ครับ ครับ โอเคครับแนวรับเนี่ย 1,570 นะครับแนวต้านก็
ฮะ
1,580 จุดนะครับ
ครับ
ก็บวกลบจากปิดเมื่อวานประมาณสัก5จุดนะฮะผมเชื่อว่าวันนี้เราก็น่าจะเคลื่อนไหวทรงตัวได้นะครับ
อืม
sentiment ภายนอกก็ไม่ได้แย่มากแต่ว่าหุ้นเนี่ยอยากให้ดูหุ้น laggard นะครับ
ฮะ
ค่ะ
คือหุ้นที่ outperform เนี่ยก็ไม่อยากให้ตามนะเพราะตลาดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่จุดต่ำแล้วตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะปรับขึ้นมาพอสมควรนะครับตัว
อืม
laggard วันนี้เราแนะนำตัวของอาม่ามารีนนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ก็คือเป็นธุรกิจเรือขนส่งน้ำมันปาล์มนะครับ
ครับ
ทำไมเราชอบอาม่ามารีนคือต้องบอกว่าเขา laggard มากนะครับ TTA P เชียด RCL VL Prima Marine เนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยขึ้นเฉลี่ยประมาณสัก
ขึ้นเยอะ
12% อาม่าขึ้นแค่
โอ้โฮ
1% นะครับ
ค่ะ
อาม่าเนี่ยเทรด price per book 1.3 เท่านะครับอันนี้คือความถูกความแพงแล้วนะครับในเชิง
ครับ
valuation
อืม
1.3 เท่า แต่ว่า
อืม
กลุ่มเนี่ยเขาเทรดกันอยู่ประมาณสัก 1.9 เท่านะครับ
อืมค่ะ
แล้วผลประกอบการเนี่ยผมก็มองว่าอาม่าเนี่ยเป็นบริษัทเรือนะครับบริษัทเดียวที่มีกำไรต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
คือ p g TDA RCL เนี่ยในช่วงที่ไม่ดีก็ไม่ดีใจหายเลยนะครับขาดทุนเลยนะครับแต่อาม่าเนี่ยอย่างปีที่แล้วกำไรก็ประมาณสัก170กว่าล้านก็
ครับ
drop จากปีก่อนหน้าคือปีที่แล้วขนาดมีโควิดก็ drop ประมาณสักไม่ถึง 10%
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นธุรกิจดีที่มีพื้นฐานแต่ราคาหุ้นเนี่ยก็เหมือนอาม่าจริงๆยังถูกทิ้งไว้นะครับผมเลยมองว่าอย่าปล่อยให้อาม่าอยู่เหงาๆตรงนี้นะครับ
ครับ
เออค่ะ
ครับ
เราต้องปิด valuation นะครับคือเราประเมินเบื้องต้นว่าถ้าเกิดให้เขาเทรดเข้ากลุ่มเนี่ยก็ควรจะอยู่ประมาณสัก 7.80 บาท นะครับ
ค่ะ
ครับ
ผลประกอบการไตรมาส 1อย่าไปหวังเยอะเพราะว่าเป็น low season
อา ฮะ
อะฮะ
ยังไงก็ลงจากไตรมาส 4อยู่แล้วแต่ต้องดีเมื่อเทียบกับไตรมาส
ค่ะ
1ปีที่แล้วแน่นอนนะครับเพราะว่าปีที่แล้วฐานต่ำมากนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ก็ เลยเอาอาม่ามาแนะนำนะครับแนวต้าน
ครับ
6.20 บาทนะครับแนวรับก็
ฮะ
5.80 บาทครับ
โอเคครับ
ค่ะวันนี้เห็นหยวนต้าแซวคุณณัฐพลเป็นอากงนะคะเพราะทำการบ้านอาม่ามาเยอะมากเลยขอบคุณอากง
<laughs> ครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ
มากค่ะ
ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละคุณผู้ชมประเด็นที่เราบอกว่าอยากให้จับตาโดยเฉพาะเรื่องกัญชงเองคือทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับโดยคุณภากร
ค่ะ
ปิตถวัชชัยกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดเผยกับนักข่าวนะครับเรื่องประเด็นว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการแจ้งให้บริษัทจดทะเบียนที่ประกาศว่าจะดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับกัญชง แล้วส่งผลให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับให้เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็แจ้งความคืบหน้าในการดำเนินธุรกิจผ่านระบบของตลาดหลักทรัพย์นะครับถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนในธุรกิจใหม่ที่บริษัทไม่เคยดำเนินการมาก่อนซึ่งประกาศว่าทำธุรกิจ กัญชงไม่ได้ผิดเนี่ยหากภาครัฐเปิดให้ทำธุรกิจได้ก็ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยแต่ถ้าบริษัทประกาศว่าหากเป็นธุรกิจใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อนหรือว่าเห็นว่ามีนัยยะสำคัญและมีผลกระทบต่อราคาหุ้นก็จะต้องแจ้งความคืบหน้าผ่านระบบของตลาดหลักทรัพย์นะครับทางตลาดยืนยันมีฝ่ายที่กำกับ คอยตรวจสอบเรื่องนี้อยู่แล้วก็ใช้มาตรฐานเดียวกันในทุกบริษัทด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนข่าวที่เกิดขึ้นคงเกิดจากผู้บริหารของ JKN ที่โพสต์ Facebook ชี้นำนักลงทุน
อือฮึ
ซึ่งทางผู้บริหารของ JKN ก็ระบุว่าทางบริษัทได้รับทราบและก็พร้อมปฏิบัติตามเกณฑ์อย่างเคร่งครัดยักษ์ใหญ่อีกรายคุณผู้ชมที่สนใจธุรกิจนี้ก็คือ CPF นั่นเอง
ค่ะ
บอกว่าอยู่ระหว่างการศึกษาครับรวมถึงผลิตภัณฑ์ประเภท plant-based food ด้วยที่จะเป็นกลุ่มสินค้าใหม่ที่เข้ามาเสริมคาดว่าจะออกมาจำหน่ายได้ภายในปี 64 แล้วก็มองว่าเทรนด์การบริโภคอาหารทั่วโลกเนี่ยปี 64 จะสูงขึ้นหลังจากโควิด -19 คลี่คลายด้วยครับ
ใช่ค่ะ ศัพท์ลงทุนกันค่ะ วันนี้คำว่า derivative นะคะ หรือว่าตราสารอนุพันธ์ค่ะ มันก็เป็นตราสารทางการเงินประเภทหนึ่งที่มีมูลค่าหรือว่าราคาไปอ้างอิงกับสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง เช่น อ้างอิงกับตัวหุ้นเลย อ้างอิงกับตราสารหนี้เงินตราต่างประเทศ สินค้าโภคภัณฑ์พวกน้ำมันทองคำได้หมดนะคะ ก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยบริหารความเสี่ยงจากการลงทุนค่ะให้เป็นการเพิ่มสินค้าเพื่อการลงทุนหลากหลายยิ่งขึ้น เทรดได้ทั้งขาขึ้นขาลงนะคะ
ครับเอาละเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวช่วงหน้ามาติดตามเรื่องการท่องเที่ยวที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจกันบ้างครับ พอโควิดดีขึ้นนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือการกระตุ้นการท่องเที่ยวพาคุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่นะครับที่ทั้งรัฐแล้วก็เอกชนจับมือการกระตุ้นการท่องเที่ยวเชียงใหม่โดยเฉพาะการเดินทางการท่องเที่ยวหวังดึงนักท่องเที่ยวเข้าเชียงใหม่ให้มากขึ้นนะครับขณะเดียวกันภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้ปรับแผนการกระตุ้นท่องเที่ยวเชียงใหม่ในหน้าร้อนนี้ด้วยนะครับไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลครับ
ค่ะ
หลังจากที่ไทยผ่อนคลายมาตรการนะคะ พร้อมทั้งมีการทยอยฉีดวัคซีนโควิด ก็ทำให้ภาพรวมของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้น เช่นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แม้ว่าขณะนี้จะยังไม่มีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามา แต่ผู้ประกอบการก็ได้ปรับเปลี่ยนตลาดโดยเน้นคนไทยมากขึ้น มีการจัดโปรโมชั่นลดราคาห้องพักถึง 90% ประกอบกับสายการบินก็มีการเพิ่มเที่ยวบินมากขึ้นค่ะ การลงทะเบียนแอปเชียงใหม่ชนะสำหรับผู้ที่จะเข้าพื้นที่รวมถึงท่องเที่ยวตามวิถีใหม่แบบ New Normal คือส่วนหนึ่งของมาตรการควบคุมโรคของจังหวัดนะคะ ซึ่งทุกภาคส่วนพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์ปีนี้
ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศเย็นสบายนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มีดอกไม้นานาพันธุ์ดอกไม้เมืองหนาว รวมทั้งผลไม้เมืองหนาวนะฮะที่กำลังออกผลผลิตอย่างต่อเนื่องครับทำให้มีนักท่องเที่ยวนิยมที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ของเราจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
สอดคล้องกับสายการบินพาณิชย์อย่างแอร์เอเชียที่ได้เพิ่มเที่ยวบินเข้าออกเชียงใหม่ ทั้งจากสนามบินดอนเมืองและสุวรรณภูมิ รวมเป็นวันละ 10 เที่ยวบิน เล็งเพิ่มเป็น 100% ในต้นเดือนหน้า ภายใต้ข้อกำหนดและมาตรการด้านสุขอนามัยอย่างเข้มงวดค่ะ
ก็คือ 2 เรื่องนะครับในเรื่องของการทำเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสาร อันแรกคือการเพิ่มเที่ยวบินนะครับจาก เมื่อเดือนมกราคมกุมภาซึ่งเที่ยวบินมันลดลงไปมากเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มปรับขึ้นมานะครับอย่างตอนนี้ก็ประมาณสัก 50% ของที่เราเคยบินนะครับในประเทศนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือการทำโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อสนับสนุนให้คนเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ผมคิดว่าดีเดย์เนี่ยสิ้นเดือนมีนาเมษาต้นเดือนเมษาเนี่ยเราน่าจะกลับมาบินได้ 100%
ขณะเดียวกันผู้ประกอบการในพื้นที่ต่างก็พร้อมใจลดราคาห้องพักและบริการตั้งแต่ 60-90% ทำให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวเริ่มขยับเพิ่มมากขึ้นค่ะทว่าหน้าร้อนคนไทยนิยมเที่ยวทะเลมากกว่าขึ้นดอยภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจึงปรับแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยเน้นให้องค์ความรู้ในส่วนที่ยังได้เปรียบอยู่เช่นสปาอาหารปลอดภัยการชงชากาแฟแทนการท่องเที่ยวตามฤดูกาลค่ะ
สิ่งที่เป็นองค์ความรู้นะครับที่เขามาแล้วจะได้รับการทานอาหารที่ปลอดภัยได้รับการดูแลเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็เราก็ยังเป็นแหล่งที่มี องค์ความรู้ด้านสปาที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนะครับและองค์ความรู้อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ชากาแฟอาหารเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจอีกรูปแบบหนึ่งที่คนญี่ปุ่นเริ่มมีจองเข้ามาคนต่างประเทศที่อยู่ในเมืองไทยนะเริ่มจองเข้ามาเพื่อที่จะมานอนบนไร่ชามานอนบนไร่กาแฟมาเรียนรู้วิธีการชงกาแฟอร่อยๆกลับไปให้ครอบครัวเขาทานแล้วก็ต้องเอาองค์ความรู้มาแทน
ตราบที่ยังไม่เปิดน่านฟ้ารับนักท่องเที่ยวต่างชาติ คนไทยจะยังเป็นตัวแปรสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยนะคะ การร่วมมือของภาครัฐและเอกชน เพื่อส่งเสริมการเดินทางและการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย และมีคุณภาพจึงเป็นส่วนสำคัญค่ะ ขณะที่คนไทยเองการเที่ยวช่วงนี้ถือว่าได้กำไรสูงสุดนะคะ เพราะจ่ายในราคาไม่แพง แต่ทั้งนี้ก็อย่าลืมรักษามาตรการป้องกันโควิดอย่างเข้มงวดด้วยค่ะ เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
และสุดสัปดาห์นี้ถ้าใครไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ ชวนไป upskill การลงทุนกันที่ www.setinvestnow.com นะคะ มีความรู้ทุกผลิตภัณฑ์การลงทุนให้ได้รับชมกันค่ะ แล้วก็ bookmark ได้ด้วยนะคะ กับเนื้อหาที่ชอบเก็บไว้ดูย้อนหลังได้ค่ะ
จริงๆไปเที่ยวก็ดูได้นะนี่ทางออนไลน์เลยนะครับ
ค่ะ ส่วนหุ้นเอเชียวันนี้เห็นบวกได้นิเคอิเนี่ยของญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้บวกได้เกือบ
ไปดู ฮะ ครับ
1% เลยนะคะ รับกับข่าวดีที่สหรัฐทำ new high ค่ะหวังว่าวันนี้หุ้นไทยจะบวกต่อด้วย หมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปพร้อมกันเลยนะคะ กับหุ้นเอเชียสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ